สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน รวยมากนักแสดงสาวชื่อดังพาทัวร์ธุรกิจครอบครัว ที่แท้เธอคือทายาทหมื่นล้าน ต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้สวยและรวยมากจริงๆครับสำหรับเอวาปวรวรรณหรือเอวาตลกหกฉาก นอกจากจะเป็นทายาทธุรกิจชื่อดังไทยนครพัฒนา ซึ่งผลิตและจำหน่ายยาซาร่าทิฟฟี่แอนตาซินเป็นต้น ที่คนกินกันทั้งประเทศแล้ว เธอยังเป็นทายาทเจ้าของธุรกิจชื่อดังอย่างโรงแรม Novotel Phuket City Phokeethra ซึ่งมีอากงเป็นเจ้าของ โดยล่าสุดในช่อง YouTube ของเอวาได้พามาเปิดโรงแรมแห่งนี้ ซึ่งในคลิปเอวาได้เผยว่าที่ห้องอาหารชั้นบนและชั้นล่าง อากงได้เปิดโอกาสให้หลานๆทั้ง 12 คนตั้งชื่อ และมีเงินรางวัลให้ 10,000 ซึ่งเอวาเองได้มา 20,000 เพราะตั้งชื่อถูกใจอากงถึง 2 ห้อง แถมโรงแรมแห่งนี้ยังมีมุมสบายๆและมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้คอยบริการอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสและสระว่ายน้ำท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ